คลิปนี้ก็มาสอนวิธีการเล่น Hon ใหม่นะครับ หรือว่า Hon Reborn นั่นเอง ตอนนี้ก็เปิด Open Beta แล้วก็คือผู้เล่นทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นได้ แต่ว่ามันจะเป็นการ beta อยู่ก็คือเป็นช่วงทดสอบนะครับ อาจจะมีมี bug มีหน่วง มี ping มีอะไรบ้าง เพราะว่ายังไม่ Official นั่นเองนะครับ อ่ะวิธีการเข้าไปเล่นนะครับ มันต้องมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าคองกอหรือว่าโปรเจกต์คองกอนะครับ อ่า มันจะเป็นตัว Hon เก่าที่เราเล่นกันอยู่นะปัจจุบันนะครับ แล้วก็จะมี Hon ใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Hon Reborn นะครับ แล้วก็จะมี Juvio อ่า Juvio คืออะไรครับง่ายๆ เหมือน Garena เหมือน Steam อ่าเหมือน Steam แหละ เป็นตัวที่เอาไว้โหลดเกมเล่นเป็นแพลตฟอร์มตัวกลางอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าอันดับแรกครับ เราต้องมีคองกอก่อน อ่าคองกอก็ search โปรเจกต์คองกอแล้วเข้าไปสมัครแล้วก็โหลดเกมอ่าตัวคองกอมาก่อน ซึ่งไอตัวคองกอเนี่ย คนที่เล่นอยู่แล้วก็เล่นกันได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นอะไรมาก่อนเลยก็วิธีสอนโหลดคองกอเนี่ยโอ้มีเยอะแยะมากมายนะครับ ลองไป search ดูนะครับสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วก็ตรงนี้น่าจะไม่มีปัญหาเนาะโอเคอ่ะต่อมาครับตัว Juvio อ่ะสำหรับ Juvio นะครับให้เรา search Juvio ไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่า search Hon Reborn ก็ได้ พอเรากดไปปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นไปหน้านี้นะครับ ก็กดตรงกลางได้เลย อ่า มันก็จะเด้งไปที่หน้า Juvio นะครับ ก็ทำการสมัครอะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเนี่ยครับพอสมัครเสร็จเนี่ยก็มา play เกมนะครับ กด play เนี่ยมันมีอยู่เกมเดียวแหละ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ กดดาวน์โหลดติดตั้งอะไรเงี้ย อ่า พอติดตั้งเสร็จนะก็จะได้ตัว Hon Reborn มานะครับ อ่า มาดูวิธีเข้าไปเล่นนะครับ ก็เข้าไปที่ตัวคองกอได้เลย อ่า วิธีเปลี่ยนภาษานะครับ ก็อยู่ในที่ด้านบนนะครับ เห็นไหม ที เอช อ่า สังเกตว่ามันจะให้ล็อกอิน Juvio แล้วก็ อ่า ล็อกอิน พี เค พี เค เนี่ยก็คืออันเก่านะครับ ย่อมาจากโปรเจกต์คองกออ่า พี เค คือคองกอแหละ ก็ล็อกอินทั้งสองอัน อ่า พอล็อกอินทั้งสองอันนะครับ เห็นไหมเนี่ยก็เขียนไว้ว่าเริ่ม Hon Reborn ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากเล่น Hon เก่าอยู่ Hon พี เค ก็กดข้างๆนี้ครับ เริ่ม พี เค อ่า อันนี้ก็เป็นของอันเก่าออกไป อ่า ต่อมา Hon Reborn นะครับ ก็กดตรงกลางได้เลย อ่า แล้วก็อัปเดตอะไรให้เรียบร้อยครับ แล้วก็กด Play Now อ่า ก็นี่ครับ ตอนนี้เนี่ยเกมเนี่ยมันให้เล่นได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังอยู่ในห้ามเปิดเผยข้อมูลอยู่ เอ็น ดี เอ ถ้าใครเข้านะครับ แล้วขึ้นข้อความภาษาอังกฤษแบบนี้ อ่า ให้ย้อนกลับไปที่หน้าของ Juvio นะครับ แล้วก็มันจะมีให้เซ็นสัญญา เอ็น ดี เอ สำหรับใครที่สมัครมาก่อนหน้านั้นแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าใครเพิ่งสมัครใหม่เนี่ย ถ้าไม่ขึ้นอะไรกดเข้าไปเล่นได้ก็คือเล่นได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ เดี๋ยวมาตอบให้